Good morning, student. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ Today we will learn about ลอยกระทง Day. วันนี้พวกเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องวันลอยกระทง วันนี้ครู Aom Jai มาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับวันลอยกระทง แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันลอยกระทง ครู Aom Jai ขอเล่าประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงให้เด็กฟังสักนิดหนึ่งนะคะ วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวไทย ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติไทย ที่เราเรียกว่าวันเพ็ญเดือน 12 นั่นเองค่ะทำไมเราถึงมีการจัดงานวันลอยกระทงขึ้นคะเด็กๆ มีใครรู้ไหมเอ่ยเก่งมากเลยค่ะ เพื่อเป็นการขอขมาและบูชาพระแม่คงคา พระแม่คงคาคือใครคะก็คือแม่น้ำนั่นเอง เพื่อเป็นการขอขมาและก็บูชาแม่น้ำที่เราใช้ในการอุปโภคหรือบริโภค ก็คือใช้ดื่ม ใช้อาบ ซักเสื้อผ้ารดน้ำต้นไม้มนุษย์นะคะ คน สัตว์ หรือว่าพืชนะคะ ล้วนแล้วแต่ได้รับประโยชน์จากแม่น้ำ ดังนั้นนะคะ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณค่าของแม่น้ำ เราจึงได้จัดงานวันลอยกระทงขึ้น และนอกจากนี้นะคะ ยังเชื่อว่าหากเราได้ลอยกระทงนะคะ จะเป็นการลอยเอาความทุกข์ ความโศก หรือโรคภัยต่างๆ ไปกับกระทงที่เราลอยไปนั่นเองค่ะ ส่วนกระทงที่เรานำมาลอยนะคะ ก็จะเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุที่มาจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการไม่ทำลายแม่น้ำนะคะเราก็จะทำกระทงที่มาจากธรรมชาติ ก็คือให้สามารถย่อยสลายได้นั่นเองค่ะ ลักษณะของกระทงก็จะมีลักษณะคล้ายกับดอกบัวนะคะ ประดับด้วยธูปเทียนดอกไม้นะคะ แล้วก็นำไปลอยตามแหล่งน้ำในสถานที่ต่างๆ นั่นเองค่ะคำว่ากระทงในภาษาอังกฤษสามารถพูดได้ทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน แบบแรกนะคะ กระทงสามารถพูดทับศัพท์ได้เลย เพราะคำว่ากระทงคนไทยเราเรียกว่ากระทงอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ เราก็สามารถพูดทับศัพท์ว่ากระทงได้เลย แบบที่ 2 นะคะ floating lantern floating lantern แปลว่ากระทง แบบที่ 3 floating basket floating basket แปลว่ากระทง และแบบสุดท้ายแบบที่ 4 ค่ะ banana leaf vessel banana leaf vessel แปลว่ากระทงเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเวลาที่เด็กจะพูดภาษาอังกฤษคำว่ากระทง เด็กๆก็สามารถเลือกใช้คำสี่คำนี้ได้เลยค่ะ เราจะมาดูวัสดุที่ใช้ในการทำกระทงกันนะคะเด็กๆ อย่างแรกเลยก็คือ ใบตองภาษาอังกฤษออกเสียงว่า banana leaf banana leaf แปลว่าใบตอง อย่างที่สองค่ะ ต้นกล้วยเราจะนำต้นกล้วยนะคะ ส่วนที่เป็นของลำต้นมันนะคะ มาตัดเป็นกลมๆแบบนี้นะคะเพื่อจะทำเป็นกระทงนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า banana tree trunk banana tree trunk แปลว่าต้นกล้วยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นดอกไม้ที่ใช้ในการประดับตกแต่งกระทงของเรานะคะคำว่าดอกไม้นะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า flower flower แปลว่าดอกไม้ดอกไม้ในที่นี้คุณครูอ้อมจะพูดรวมๆนะคะเราก็จะสามารถพูดโดยรวมว่าดอกไม้นี่พูดว่า flower นั่นเองค่ะ แต่ถ้าครูอ้อมจะเจาะจงว่าดอกไม้ที่นำไปใส่ในกระทงเป็นดอกบัวคำว่าดอกบัวในภาษาอังกฤษก็คือ lotus lotus แปลว่าดอกบัวนั่นเองค่ะ และถ้าครูอ้อมจะใส่ดอกดาวเรืองนะคะ เข้าไปในกระทงนะคะ ดอกดาวเรืองมีสีเหลืองสวยสดใสมากเลยนะคะใส่ลงไปในกระทงของเรา ภาษาอังกฤษดอกดาวเรืองพูดว่า marigold marigold แปลว่าดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ หลังจากนำดอกไม้ใส่ลงไปในกระทงเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็นำธูปและเทียนไขมาปักลงในกระทงต่อนะคะคำว่าธูปภาษาอังกฤษออกเสียงว่า joss stick joss stick แปลว่าธูปคำว่าเทียนไขภาษาอังกฤษออกเสียงว่า candle candle แปลว่าเทียนไข นอกจากนี้ก็ยังมีพลุหรือว่าดอกไม้ไฟนะคะ ที่ใช้จุดในวันลอยกระทงนะคะ แล้วก็ยังมีการปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศที่งดงามมากๆเลยค่ะเด็กๆพลุหรือว่าดอกไม้ไฟภาษาอังกฤษออกเสียงว่า firework firework แปลว่าพลุหรือดอกไม้ไฟ ส่วนโคมลอยภาษาอังกฤษออกเสียงว่า lantern lantern แปลว่า โคมลอย ในคืนวันลอยกระทงนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีพระจันทร์นะคะ อยู่บนท้องฟ้า เป็นพระจันทร์ที่เต็มดวง สีเหลืองสว่างสดใส สวยงามมากๆเลยค่ะ ทำให้ท้องฟ้าในวันนั้นสวยงามมากๆนะคะ พระจันทร์ในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า moon moon แปลว่าพระจันทร์หรือดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ส่วนพระจันทร์เต็มดวงนะคะ เราพูดว่า full moon full moon แปลว่าพระจันทร์เต็มดวงค่ะ เมื่อเราทำกระทงเสร็จแล้ว เราก็จะนำกระทงของเราไปลอยที่แม่น้ำนะคะ เพื่อขอขมาพระแม่คงคานะคะ คำว่าแม่น้ำในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า river river แปลว่า แม่น้ำจากนั้นเราก็จะนำกระทงไปลอยใช่ไหมคะคำว่าลอยภาษาอังกฤษพูดว่า float float แปลว่า ลอย และก่อนที่เด็กจะนำกระทงลอยลงไปในแม่น้ำเด็กจะต้องทำยังไงก่อนคะ อธิษฐานหรือว่าขอพรก่อนนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า pray pray แปลว่า อธิษฐาน จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับวันลอยกระทง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะครูอ้อมขอฝากการบ้านหนึ่งอย่างง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆให้เด็กนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่ครูได้สอนไปในวันนี้นะคะ การฝึกพูด ฝึกอ่าน ฝึกเขียน หรือแม้กระทั่งการฟัง จะทำให้เด็กสามารถจดจำเนื้อเรื่อง เรื่องราว หรือคำศัพท์ที่อยู่ในบทเรียนนั้นๆ ได้รวดเร็ว ก็จะกลายเป็นเด็กที่มีความเก่งและมีความชำนาญนั่นเองค่ะ ค่ำคืนวันลอยกระทงนี้ ครูอ้อมขออวยพรให้เด็กและครอบครัว มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กที่เรียนเก่งๆ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ไปลอยกระทงกันอย่างมีความสุขและก็สนุกสนานนะคะสำหรับวันนี้ชั่วโมงเรียนวิชาภาษาอังกฤษของครูอ้อมก็จบลงเพียงเท่านี้ ชั่วโมงต่อไปครูอ้อมจะนำเรื่องอะไรมาสอนเด็กๆ ให้รอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ครูอ้อมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ See you again next time. Goodbye.